สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมง่ายๆนะคะ สไตล์แม่บ้านมีอะไรก็ใส่เข้าไป แต่บอกว่าอบ air fryer นะคะ ทำง่ายๆค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ดูนะคะทุกคนวันนี้มีนาอยากกินเค้กกล้วยหอมธรรมดาค่ะ ทานคู่กับกาแฟตอนเช้า มีกล้วยหอมอยู่หนึ่งใบ ใบใหญ่ๆ แบ่งมาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้โรยหน้า ใช้แค่ส้อมนะคะ บี้มันลงไปอ่ะเสร็จแล้ว น้ำตาลทรายค่ะ จะใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวก็ได้ ใครจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ เป็นความความหวานของกล้วยเนาะ มีนาใส่ไปแค่หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งแล้วกันเนาะ ยังไงก็ต้องใส่อ่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ อุณหภูมิห้องนะคะ วันนี้ น้ำมันพืชค่ะ ใช้เนยละลายได้นะคะ แต่ใช้น้ำมันพืชก็ได้เช่นเดียวกัน ประมาณสองช้อนโต๊ะกะเอา คนทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้เอง ทุกอย่างใช้ช้อนตวงหมดนะคะ ช็อกโกแลตชิพใส่ไปค่ะ จะเป็นแบบ dark เป็นแบบไม่ dark ก็ได้นะคะ สองช้อนโต๊ะ ข้าวโอ๊ตค่ะ ข้าวโอ๊ตที่ <coughs> เอาไว้ทานเป็นซีเรียลอาหารเช้าอะค่ะ ที่เราซื้อมา สองช้อนโต๊ะ ผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนชา คนก่อน ตัวนี้ต้องใส่นม มีนาไม่มีนมนะคะ นมเนี่ยใส่ไปประมาณสามช้อนโต๊ะ แต่มีนาไม่มีนมค่ะ มีนาเลยใช้โยเกิร์ตแทนนะคะ สองช้อนโต๊ะ นี่ ใส่ไปเลย ใช้นมก็ได้ค่ะ นมประมาณสาม สามช้อนโต๊ะ แต่ว่าโยเกิร์ตเนี่ย สองช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวใส่แป้งเลย <coughs> แป้งเนี่ยต้องร่อนก่อนนะ แต่มีนาขี้เกียจร่อน มีนาไม่ร่อน หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ ใส่วานิลาลงไปหนึ่งซอง หรือว่าวานิลาน้ำลงไปนิดนึง ขอคนก่อน ขอดูเนื้อก่อน ถ้าเราใส่กล้วยเยอะนะคะ เค้กเขาก็จะหนัก เขาก็จะไม่ค่อยฟูนะ ใส่ต้องไปใส่ไปสามช้อนโต๊ะอ่ะ ใครอยากได้เค้กเนื้อหนักนะคะ ก็ ใส่เพิ่ม ใส่รัมไปนิดนึงก็ได้นะคะ รัมเนี่ยจะช่วยทำให้เค้กเนื้อฉ่ำ นะ มันจะมีแบบว่าเคล็ดลับทำให้เค้กเนื้อฉ่ำ เห็นไหมคะ สามช้อนโต๊ะก็จะได้เนื้อแบบนี้ ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงก็ได้ คือแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่ตัวนี้มีนาเอาเท่านี้พอ แล้วก็ กล้วยหอมของเราที่เหลือเนี่ยนะคะ มีนาจะมาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มีนาจะได้ทานคู่กับ กาแฟ คนเสร็จแล้ว น่ากินไหม เอาไปใส่เครื่องทำวาฟเฟิลก็ได้ค่ะ เป็นวาฟเฟิลกล้วยหอมนะคะ เป็นวาฟเฟิลเค้กกล้วยหอม หรือ จะใส่ถ้วยก็ได้ ใส่ถ้วยก็เป็นเค้กกล้วยหอม เอาไปทำเป็นแพนเค้กก็ได้ ว่าเป็นแพนเค้กกล้วยหอม อ่ะ ใส่ถ้วยเลยค่ะ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะจ๊ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเศษสามส่วนสี่ของพิมพ์ อบ air fryer นะคะวันนี้ ขี้เกียจเปิดเตาอบเพราะว่าเค้กมันนิดเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก เราอบร้อยสี่สิบ สิบห้านาทีก่อน ตึงแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ เนี่ยอบ air fryer ก็จะได้อย่างนี้นะคะ นี่ เค้กกล้วยหอม คือมันจะไม่พองกลาง ขึ้นมาแบบว่าเขาเรียก center เหมือนเตาอบนะ เพราะว่ามันอยู่ที่แรงเหวี่ยงของไฟอะค่ะ อ่ะ อบประมาณ สิบห้า นาทีนั่นแหละค่ะ เอามาจิ้มฟันจิ้มนะคะ ดึงขึ้นมาไม่มี ไม่มีของเหลวอะของเหลวก็คือแป้งอะติดขึ้นมาก็เป็นพอ มา กินกันเถอะ <coughs> น่ากินหอมอะความหอมรันจวนนี่คือหอมมากค่ะ นี่เป็นไง น่ากินอยู่นะ อันนี้มีแอบล้น ตอนแรกว่าจะเติมน้ำตาลค่ะ ไม่ตอนแรกแหละ เติมเลยละกัน เพราะว่ากาแฟตัวนี้มันขมมากค่ะ มันเป็นแบบกาแฟดริป มันเป็นกาแฟเครื่อง ขอซดก่อน อืม ในใจ ระยะเวลาการอบนะคะ ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับความหนาของคัพเค้กนะคะ ขึ้นอยู่กับพิมพ์นะคะ นี่ดูเนื้อใน ออกมาเป็นกล้วยๆ เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นกล้วยๆ เป็นช็อกโกแลต อร่อยนะ หืม หืม แนะนำเลย หั่นกล้วยใส่ไปด้วยนะ หืม ไปตำกันเถอะปะ <laughs> อร่อย มันจะมีแบบความฉ่ำของกล้วยนะคะ แล้วจะมีรส รสชาติของเขาเรียกว่าอะไรอะ ของข้าวโอ๊ต เนี่ย มันจะ มันจะมีตัวเนื้อกล้วยอยู่ข้างใน ต้องทำเหมือนเครื่องสำอาง อืม จะมีเนื้อกล้วยเนี่ยค่ะอยู่ข้างใน หืม ตัวนี้อร่อยจริง ใครอยากให้สวยนะคะ ต้องเอาไปอบในเตาอบนะ อืม นี่ตอนเจ็ดโมงเช้านะ มีนาทำอันนี้ค่ะ ภายในห้านาที อบ ระหว่างรอลูกไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันอาบน้ำอะไรพวกนี้ค่ะ เสร็จพอดีค่ะ ทานกับนมหนึ่งแก้ว เป็นไง ลองทำกันดูนะคะ สูตรง่ายๆเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีเมนูง่ายๆเนาะ อันนี้คือไม่เฟกนะ อบออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน มีนาก็เอามาโชว์แบบนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเออไปเอาแบบเอาไอ้ตัวที่อบกับเตาอบเนี่ยมาใส่โชว์สวยๆหน้านูนๆไม่ใช่ค่ะ อบ air fryer หรืออบหม้ออบลมร้อนบางครั้งหน้าตาเขาจะได้แบบนี้ สำหรับสายแม่บ้านอย่างเราเนาะ ว่าแล้วก็ลืมทาครีมเดี๋ยวต้องไปทาครีมแหละเพราะว่าเช้าๆเนี่ยล้างหน้าล้างตามาเสร็จเดี๋ยวจะมาร์กหน้าแล้วก็จะทาครีมจ้ะ ลดรอยฝ้าลดรอยฝ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำอาหารเย็นง่ายๆกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าเป็นสไตล์ตุรกี เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีนาเพิ่งไปทานมาที่ร้าน แล้วก็เลยอยากให้ลูกชายทานด้วย ก็เลยจะเอามาทำ เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ดูนะจ๊ะ ก่อนเราไปอาบน้ำอะค่ะ พอเราตื่นนอนขึ้นมานะคะ เราก็ผสมไว้ก่อนเลย แล้วเราก็ใส่ air fryer ค่ะ หรือใส่เตาอบก็ได้ตั้งเวลาไว้ แล้วเราก็ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า ลงมาก็เสร็จพอดีค่ะ ได้ทานคู่กับนมร้อนๆนะคะ น้ำเต้าหู้หรือว่ากาแฟดำสักแก้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย หรือว่าใส่กล่องไปให้น้องๆทานบนรถก็ได้ค่ะ เค้กกล้วยหอมสไตล์เนี้ยทำง่ายมากเป็นพวกสไตล์แม่บ้านจ้ะ